กายานุปัสสนา หมวดการพิจารณากายในกาย การพิจารณากายในกายคือการน้อมจิตตนเอง เข้ามาพิจารณาให้เห็นกายของตนเอง การพิจารณากายตนเองที่อยู่ในขณะนั่ง อยู่ในขณะยืน อยู่ในขณะเดิน อยู่ในขณะกิน ดื่ม อยู่ในขณะที่นอน น้อมจิตตนเองเข้ามาพิจารณา อยู่ในหมวดกายในกาย การเดินก็ดี การนั่งก็ดี การนอนก็ดี การกิน การดื่ม การพูด การเว้าจาพาที หรือพฤติกรรม กิริยา อาการต่างๆ น้อมจิตเข้ามาพิจารณาให้เห็นกายในกาย สำหรับพระโยคาวจร ผู้ประพฤติปฏิบัติตามหมวดสติปัฏฐาน หรือหมวดกายานุปัสสนา หมวดกายในกาย